สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่205นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการนะครับ นี่ครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ EP ที่205นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ0849037676นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่านะครับ เนื้อหาหนึกนุ่มเลยนะครับนี่ครับ มีคราบไข่นะครับคล้ายๆคราบกูครับด้านหลังนะครับ แข็งๆแน่นๆเลยนะครับเนี่ย หมายเลข2ครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ สวยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ มีรอยปาดด้านหลังแล้วก็นี่ครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับดูไก่ครับหางไก่นะครับเป็นเส้นๆนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ กับไม่ขีดนะครับ มีคราบไข่มีคราบว่านนะครับ ปิดทองมานะครับ แห้งๆเก่าๆนะครับหมายเลข4เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี13นะครับเนื้ออัลปาก้านะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อแดงปี13นะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลข5นะครับเป็น พระชัยสองหน้านะครับ อุดผงนะครับ เป็นพระชัยสองหน้าครับอุดผงด้านล่างนะครับ ทองผสมนะครับ เหรียญที่6นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทิมนะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อทิมนะครับออกวัดสวนลังสรรค์นะครับ ปี16นะครับ สภาพหิ้งนะครับนี่ครับ ลมดำแห้งๆนะครับ ต่อโค้ดนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับนี่ครับ จีวรนะครับเข่านะครับคมเลยครับเป็นริ้วๆเลยครับนี่ครับ วันที่7นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทรัพย์วัดปักแรดนะครับ พิษณุโลกนะครับ ไหลทองนะครับ เหรียญหลวงพ่อทรัพย์วัดปักแรดพิษณุโลกนะครับไหลทองนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับนี่ครับต่อโค้ดด้านบนนะครับ รายการละ300ทุกรายการนะครับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ รุ่นพุทธคุณนะครับนี่ครับ ต่อโค้ดด้านบนนะครับ เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นพุทธคุณนะครับ หมายเลข9นะครับเป็น พระกำแพงนะครับเลี่ยมเก่าครับเนี่ยครับ เลี่ยมมาเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มาเนี่ยครับ เป็นผ้าเนื้อดินนะครับนี่ครับดูรอยเลี่ยมนะครับ เก่ามากเลยนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ หมายเลข10นะครับ เป็น หลวงปู่ดูนะครับพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ หลังมีตายางนะครับนี่ครับ พระพรหมหลวงปู่ดูพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังตายางนะครับนี่ครับ แกะออกจากในเลี่ยมนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลข11นะครับ เป็นชินราชนะครับ อินโดจีนนะครับนี่ครับ หล่อโบราณนะครับนี่ครับ ผิวออกเป็นมะระเลยนะครับนี่ครับ คมชัดนะครับ นี่รอย ตัดช่อแต่งตะไบด้านล่างนะครับ ต่อไปหมายเลข12นะครับ เป็น สังกระจายเก่านะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับนะครับ อุดกิ่งนะครับ หมายเลข13นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับวัดฉลองนะครับ2486นะครับ ข้างหลังเป็น ตัวหนังสือเป็นยันนะครับ2486นะครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ หมายเลข14นะครับ เป็น หลวงพ่อเงินนะครับ ปั๊มหลวงพ่อเงินครับ นะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินปี15นะครับ1415นะครับต่อโค้ดด้านล่างนะครับ นี่ครับ สภาพสวยยังสวยอยู่นะครับ แต่นี่ครับ มีรอยทะลุด้านบนนะครับ น่าจะเกิดจากตอนเจาะกิ่งครับเนี่ยครับ แต่คมครับเนี่ยครับ เลข15นะครับ เป็นพระกำแพงนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับเนี่ย เลี่ยมเก่านะครับ มีลานะครับ ลาดินนะครับเนี่ย พลาสติกครับเก่าๆนะครับเนี่ยครับ พลาสติกเลี่ยมเก่านะครับ เป็นเนื้อเดียวนะครับ เลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับ หมายเลข16นะครับ เป็นกรมหลวงชุมพรนะครับ ปี12นะครับ สภาพหิ้งนะครับ หมายเลข17นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หนูนะครับ วัดทุ่งศรีวิไล อุบลนะครับเนี่ยครับ ปี17นะครับพศลึกนะครับ หลวงปู่หนูวัดทุ่งศรีวิไลอุบลนะครับ17นะครับ อันนี้18เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องครับต่อโคตรนะครับ วัดจุฬามณีนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการนะครับนี่ครับ หมายเลข19นะครับเป็น พระชัยนะครับ โบราณนะครับอุดผงด้านล่างนะครับ เป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนี่ยครับ เอี่ยมวัดหนังครับ20นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับสวยคมนะครับนี่ครับ ผิวเดิมๆนะครับรุ่นสุดท้ายนะครับ หมายเลข21นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับ งานปากก้าครับเป็นเสมาครับ22นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับ พ่อพุ่มวัดบางโคร่นะครับเนี่ย23ครับเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อทวดครับเตารีดนะครับเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ24นะครับเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับเนี่ยครับเป็นหล่อโบราณนะครับ ต้องผสมนะครับเนี่ยครับมีรอยเนื้อเกินเนื้อหลุดนะครับ มีรอยเบ้าแตกนะครับเนี่ยครับบล็อกแตกนะครับ หมายเลข25นะครับเป็น นี่ครับ วัดพับนะครับวัดพับเก่าๆเลยนะครับเนี่ยครับ เนื้อหนึบนุ่มครับออกมันๆนะครับ ยี่ผงนะครับเป็นพระ ปิดตานะครับ มีจานนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ ตาเก่าๆนะเมฆพัดมีจานนะครับ27นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มพ่อเดิมเก่าๆนะครับเป็นแต่งแล้วก็มีจานนะครับ28นะครับเป็นขุนแผนนะครับ แผนบ้านกลางครับ29ครับ เป็นพระกิ่งอุดมลาภหลวงพ่ออุตตมะครับ กิ่งอุดมลาภหลวงพ่ออุตตมะครับ ต่อโค้ดด้านล่างนะครับนี่ครับ 30นะครับ หลวงพ่อเปิ่นครับ เป็นหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ ปี43นะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามานะครับ คนค้นพระนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามานะครับ คนค้นพระนะครับ EP ที่205นะครับ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ